ไปติดตามบรรยากาศที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ก่อนที่จะมีการอ่านคำวินิจฉัยวาระดำรงตำแหน่ง 8 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ ติดตามรายละเอียดจากคุณสุทธิดาปล้องพุษารายงานสดเข้ามาค่ะ
ค่ะทุกคนที่เข้าออกบริเวณพื้นที่ศาลนะคะจะต้องปฏิบัติตามการประกาศของศาลรัฐธรรมนูญอย่างเข้มงวดที่จะมีการตรวจตราค่ะขณะเดียวกันวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้เดินทางมาฟังคำวินิจฉัยด้วยตัวเองแต่ส่งผู้แทนมาค่ะ เป็นประเด็นที่ต้องจับตาค่ะสำหรับในเวลา 15 นาฬิกาของวันนี้ที่องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยในคดีที่นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้องของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้านจำนวน 171 คนเข้าชื่อขอให้วินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 8 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีโดยในช่วงเช้าวันนี้เป็นการประชุมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเพื่อปรึกษาหารือคดีและมีการแถลงด้วยวาจาของตุลาการแต่ละท่านก่อนที่จะลงมติและจัดทำคำวินิจฉัยส่วนกลางจากนั้นจะออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยให้กับคู่กรณีได้รับฟังในเวลา 15 นาฬิกาซึ่งพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เดินทางมารับฟังด้วยตัวเองแต่มอบหมายให้ที่ปรึกษาเป็นตัวแทนรับฟังคำพิพากษาค่ะ ขณะที่มาตรการรักษาความปลอดภัยทุกคนที่เข้ามาภายในบริเวณศาลรัฐธรรมนูญจะต้องปฏิบัติตัวตามประกาศของศาลรัฐธรรมนูญที่กำหนดให้พื้นที่ศูนย์ราชการอาคารเอผู้ที่จะเข้าออกต้องผ่านการตรวจอย่างเข้มข้นของเจ้าหน้าที่ซึ่งบริเวณรอบนอกศาลรัฐธรรมนูญก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสน.ทุ่งสองห้องและตำรวจนครบาลคอยดูแลความเรียบร้อยและติดตามสถานการณ์การเคลื่อนไหวของกลุ่มต่างๆค่ะ และขณะนี้นะคะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยังอยู่ระหว่างการประชุมค่ะเพื่อปรึกษาหารือนะคะขณะที่บรรยากาศบริเวณโดยรอบนอกก็ยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีค่ะ